เดี๋ยวแม่ค้าขอมาต่อเสื้อที่ใส่ค่ะรหัส แอล เอ นะคะสำหรับงานเสื้อที่แม่ค้าใส่ตัวนี้ detail เป็นคอกลมค่ะแต่งแขนกลีบบัวแบบทับซ้อนกันด้านหน้าแต่งตีเกรดทำให้เวลาที่ใส่เนี่ยดูเข้ารูปเข้าทรงสวยนะคะงานเสื้อรุ่นนี้ทำจากผ้าเดซี่ค่ะเนื้อเบาใส่สบายเลยนะคะ detail ด้านหลังอันนี้คือมาพร้อมกับงานซิปซ่อนด้วยค่ะงานเสื้อรุ่นนี้จะมีทั้งหมด ห้าเฉดสีด้วยกันให้ได้เลือกเก็บนะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชมเฉดสีก่อนนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะมีส้มค่ะ แดงนะคะครีมชาไทยค่ะแล้วก็เหลืองที่แม่ค้าใส่นะคะอกสามสิบสี่ถ้ารับพิมพ์รหัส แอล เอ แล้วก็ตามด้วยสีได้เลยนะคะอกสามสิบแปดพิมพ์รหัส แอล บี ค่ะและอกสี่สิบสองนะคะพิมพ์รหัส แอล ซี แล้วก็ตามด้วยสีได้เลยนะคะตัวอย่างเช่น แอล ซี ส้มค่ะ แอล ซี แดง แอล ซี ครีม แอล ซี ชาไทยนะคะแล้วก็ แอล ซี เหลืองที่แม่ค้าใส่ค่ะสวยน่ารักมากลูกค้าเสื้อรุ่นนี้
น่ารักจริงสวยจริงค่ะ
ใช่แนะนำให้ลองเลยนะคะตะกร้าไหนคะกระโปรงเดี๋ยวแม่ค้าหาตะกร้าให้อีกรอบค่ะสักครู่เดียวนะลูกค้าจ๋า นะคะเดี๋ยวหาตะกร้าให้อีกรอบเนาะ
ตะกร้าแปดสิบเก้าค่ะ
กระโปรงแม่ค้าตะกร้าแปดสิบเก้าเลยค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอไปต่อรุ่นถัดไปนะคะ